สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ มื้อเช้าวันนี้มีโอเด้งนะคะ โอเด้งนี้มาม่าต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ อยู่ญี่ปุ่นมาตั้งนานเพิ่งจะเคยต้มโอเด้งเองนะคะ ปกติซื้อที่เซเว่นกินตลอดนะ พอมาลองต้มเองเราก็แบบ เอ้า รสชาติก็ได้เหมือนเซเว่นเลยนะคะ ต่อไปนี้จะได้ต้มเองบ่อยๆละ อันนี้เป็นมัสตาร์ดนะคะ ใส่มัสตาร์ดในโอเด้งนิดนึง อร่อยดีค่ะ วันนี้มีนัดรับโซฟานะคะ จองเอาไว้ แปดโมงถึงเที่ยงนะ แปดโมงนิดๆ คนส่งก็โทรมาแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาส่งแล้ว โอ้โห มาเช้ามาก คนส่งของที่ญี่ปุ่นนี่คือแบบระมัดระวังขั้นสุดเลยนะคะ ก่อนกลับนี่คือเขาจะให้เราตรวจของให้เรียบร้อยนะ ว่ามีรอยขีดข่วนอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ให้เราเช็คบ้านด้วยนะคะ ว่าตามทางเดินที่เขาเดินมาเนี่ยมีอะไรขีดข่วนเสียหายบ้านเราหรือเปล่า ถ้าทุกอย่างไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะคะ ทั้งของทั้งบ้านเราก็เซ็นรับรองให้เขาเรียบร้อยค่ะ
こっちのって回れます？こっちに。はい。はい。
ตอนดูโซฟาที่ร้านแล้วก็ดูไซส์เนี่ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ขนาดน่าจะโอเค แต่พอมันมาอยู่ที่บ้านเราจริงๆแล้วมันใหญ่ค่ะทุกคน แล้วมาม่าก็ลองเปลี่ยนมุมวางด้วยนะคะ รู้สึกวางมุมนี้ก็จะทำให้ห้องดูแคบไปนิดนึงนะคะ แต่ว่ามิลินบอกว่าชอบมุมนี้ค่ะ เบื่อมุมเก่าแล้ว ก็เลยกะว่าเดี๋ยววางมุมนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะถ้ามันไม่สะดวกไม่ work ยังไงเดี๋ยวค่อยย้ายกลับไปพิงกำแพงมุมเดิมนะคะ ตอนนี้ปล่อยมิลิน enjoy กับมุมนี้ไปก่อน ข้ามมาตอนบ่ายสามโมงเลยนะคะ รอพี่มิโซะกลับมาจากซ้อมบาสนะ แล้วก็ออกมากินราเมงข้อสอบกันค่ะ อิจิรันราเมงนะคะ มิลินชวนมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ ก็ติดนู่นติดนี่ไม่ได้มาสักทีนะคะ ตั้งแต่แดดจัด รถติดจนแดดหายไปเลย โอ้ยยาวอ่ะ เราอุตส่าห์มาเวลาที่มันไม่ใช่เวลากินข้าว สามปะ มิโซะไข่ดำเอาวะ
海苔食べたい。
มิโซะอะ โนริ สอง อ๋อ มันใช้บาร์โค้ดก็ได้นะไม่ต้องใช้เงิน แล้วการจะมากินราเมงข้อสอบนี้ก็คือต้องรอวันที่ป๊าป๊าไม่อยู่นะคะ เพราะว่าป๊าป๊าไม่ค่อยชอบกินราเมงร้านนี้นะ ชวนทีไรก็จะแบบยึกยักยึกยักนะคะ
อยากกินอันนี้แต่ก็คิดว่าจะโอเค
เราก็เลยต้องรอจังหวะที่เราอยู่กันสามคนถึงจะชวนกันมากินได้นะคะ
นิ่มไปไหม นิดนึงอ่ะ
คิดว่ามาเวลาบ่ายสามบ่ายสี่น่าจะว่างนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เวลามื้ออาหาร แต่ว่าที่ไหนได้ รอคิวอยู่พักหนึ่งเหมือนกันค่ะ อ่ะ นี่ยังอยู่นี่
お預かりいたします。先にこちら失礼します。
ありがとうございます。ありがとうございます。มิลินชวนหลายครั้งแล้วเนาะ ไม่ได้มาสักที
เพราะว่าขี้เกียจ
มารอบเย็นก็คิวยาวเหยียด อิสระชาชูนี่มาอยู่ ไม่ได้มากินนานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วป๊าป๊าไม่ชอบกินเราก็เลยต้องหาเวลาที่เราอยู่กันสามคนมากิน
อันนี้มิรินเส้นยาวาระไกหมี่ใช่ไหม
อืม เส้นเพิ่มครึ่งหนึ่งของมิลินนะ มิลินไป สั่งน้ำมูกในห้องน้ำ เพราะว่าบอกว่าสั่งตรงนี้มันจะน่าเกลียดเกินไป เกรงใจคนอื่น ทำงานพาร์ทไทม์ชั่วโมงละพันสองร้อยเยนนะ มิลินบอกว่าเดี๋ยวขึ้นม สี่แล้วจะมาทำพาร์ทไทม์ที่นี่
มาม่ากินเหรอ
ไม่ได้กินมันมีแค่นี้ วันนี้กินเก่งนะมิลิน เพราะว่าไม่ได้กินนานใช่ไหม
ต้องมาแบบ
นานๆครั้ง
ถึงจะกินได้
โทรศัพท์โทรศัพท์ ごちそうさまでした。เอาอะไรกดทำไม ไปกินไอติมต่อ ถึงจะหนาว
ใช่
แต่กินเสร็จแล้วก็ทิ้งปะ
ไม่ทิ้ง มิลินจะทำงานที่นี่
ร้านราเมงวะ
大丈夫。何リンゴソルベだ。だし。เพราะมันเห็นคิดคัดอะที่ฉัน好きでしょคิด
ของเด็กๆเลือกเป็นคัพนะคะ เพราะว่ามิลินอยากได้คัพของซานริโอ
開けたいと思います。
ส่วนของมาม่าเลือกเป็นวอฟเฟิลโคนค่ะ สั่งของมาอีกแล้วค่ะ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้ว ซึ่งมิลินแอบเปิดไปแล้วนะคะ หนักก็หนักไม่รู้ลากมาเปิดได้ไง สิบเอ็ดกิโลค่ะ เออข้าวค่ะ ที่มาม่าบอกว่ามาม่าสั่งข้าวจากฟาร์มของคนไทยนะคะ ที่เขาอยู่จังหวัดคาโกชิมะ เขาทำฟาร์มอยู่ที่จังหวัดคาโกชิมะ เขาปลูกข้าวหลายชนิดมากเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าเปิดให้คนไทยด้วยกันเนี่ยแหละจอง ลำพังแค่คนไทยก็คือน่าจะ น่าจะสั่งกันแบบไม่ทันแล้วนะ นี่ก็ไปแย่งชิงมากับเขาได้นะคะ สามอย่างปีนี้ เขาบอกว่าของมีน้อยด้วย อันนี้คือข้าวมิกซ์เจ็ดอย่างนะคะ มีข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวดำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวไทย ข้าวเหนียวญี่ปุ่น อะไรประมาณนี้ เจ็ดอย่างนะ ปีที่แล้วมาม่าก็สั่งนะคะ อันนี้เอาเอามาผสมกับข้าวแล้วก็หุงอร่อยมาก ทีนี้สั่งมาสามกิโลนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผสมเยอะนะ แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวดำญี่ปุ่นค่ะ ข้าวเหนียวดำญี่ปุ่น ส่วนอันนี้ ข้าวเหนียวไทย ข้าวเหนียวไทยจะปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่สั่งมาห้ากิโล ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เขาคิดแค่โลละกิโลละห้าร้อยเองนะ ตอนนี้เนี่ยในซูเปอร์นี่คือแบบข้าวเหนียวญี่ปุ่นแพงมาก ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆก็แพงขึ้นมานะคะ อันนี้สั่งมาห้ากิโลก็สองพันห้าร้อยเยน อ่า ข้าวมิกซ์เจ็ดอย่างนี่ โลละแปดร้อยเยน สั่งมาสามโล แล้วก็ข้าวเหนียวดำญี่ปุ่นนี่ก็โลละแปดร้อยเยนเหมือนกัน ไม่รู้ทำไมข้าวเหนียวไทยถูก อืม โอเค เดี๋ยวมาม่าจะหุงข้าวเหนียวแล้วก็ทอดหมูให้เด็กๆค่ะ เพราะว่ามีหมักหมูเอาไว้แล้วนะคะ พอดีมีข้าวเหนียวมา ก็เลยจะหุงข้าวเหนียวแล้วก็ทอดหมูเลย กิน กินกันเบาๆก่อนนอนเบาหรือเปล่า กินแล้วแบบอาจจะหลับสบาย โอเค เดี๋ยวหุงข้าวเหนียวกัน เดี๋ยวนี้มาม่าชอบที่จะหุงข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะ มันไม่ต้องหุงเยอะก็ได้ อืม เขามัด เขามัดเงื่อนมาซะสวยเลยค่ะ หุงสักสอง สองถ้วยนะคะ แล้วก็จะโปรยโปรยข้าวเหนียวดำลงไปสักนิดหนึ่ง จริงๆเด็กๆไม่ค่อยชอบข้าวเหนียวดำนะคะ แต่ว่า มาอยากกิน ข้าวเหนียวญี่ปุ่นมันจะแบบมีความป้อมๆนะคะ เมล็ดมัน โปรยลงไปผสมหน่อยๆ แล้วก็จะแช่น้ำร้อนสักสิบห้านาทีนะคะ ข้าวเหนียว แช่น้ำร้อนล้างยางมันออก คนคนคนให้ยางมันออกนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้สิบห้านาที แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไมโครเวฟโอเค ระหว่างนี้เราก็จะทอดหมูกันนะ เดี๋ยวปิด ปิดแล็บไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะ อันนี้ก็คือหมู หมูที่หม่าม้าหมักเอาไว้นะคะ เตรียมที่จะทอด ก็หมักรสชาติไทยๆนะคะ ก็สามเกลอนั่นแหละ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็แบบซอสปรุงรสนู่นนี่นะคะ หมักเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> กลิ่นนี้ฉุยเชียว โอเค เดี๋ยวจะใส่แป้งโกกิลงไปคลุก ใส่แป้ง ทอดกรอบลงไป เติมน้ำเย็นนิดนึง โอเค หมูทอดก็พร้อมทอดนะคะ คลุกแป้งเรียบร้อย คลุกในถุงนี่แหละ ได้ชิ้นหนึ่งก่อน อืม อยากได้ข้าวเหนียวตอนนี้เลย ขอแอบชิมชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งก่อน อืม อร่อย กำลังร้อนๆเลย อืม เด็กๆฟินแน่ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำร้อนเอาไว้ จริงๆเขาให้แช่ประมาณ สิบห้า นาทีก็พอ แต่ว่านี่มามาแช่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะมี สี่สิบ นาทีแล้ว จะคนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำสัก สองสาม รอบนะคะ ให้มันใสๆนิดนึง เราค่อยเอาไปใส่ไมโครเวฟ ล้างน้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้ล้างไปประมาณสองรอบ สามรอบค่ะ สามรอบ ให้น้ำมันพอแบบหายขุ่นนะ เราก็จะเติมน้ำ เติมน้ำลงไปให้แบบว่าแค่พอปริ่มๆนะคะ เพราะว่ามันแช่ มันแช่น้ำร้อนมาแล้วนะ แต่เดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่าใส่ไมโครเวฟเสร็จแล้วมันยังแข็งๆอยู่เราสามารถเติมน้ำได้นะคะ แค่ปริ่มๆแบบนี้เลยนะคะ สักสองรอบ โอเค แล้วมาม่าก็จะเข้าไมโครเวฟ ปกติทำ หนึ่งพัน วัตต์ ห้า นาทีก่อนนะคะ แล้วก็จะออกมาคนๆจบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ครบ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมาคนนะ คนแล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่ค่ะคนเสร็จแล้วก็เอากลับเข้าไปใส่ใหม่อีก ห้า นาทีนะคะ หนึ่งพัน วัตต์ อีก หนึ่งพัน วัตต์ ห้า นาทีเสร็จแล้ว จริงๆเวลามันก็ไม่ได้ตายตัวนะคะ ก็ทำไปจนกว่ามันจะสุกอะ <laughs> ถ้ารอบนี้ยังรู้สึกว่าไม่สุกก็ใส่ไปใส่ไปอีกรอบหนึ่ง แต่อาจจะแบบว่าลดเวลาลง สองรอบแรก ห้า นาที รอบ รอบสามก็อาจจะ สาม นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ สังเกตดูเอา แต่อันนี้ถ้าเรากินไม่หมดนะคะ เราก็เอามาแบบ เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะ หรือว่าปกติมามาแช่แข็งไปเลยแหละ เพราะว่าไม่รู้ว่ากินรอบสองเมื่อไหร่ใช่ไหม ก็แช่แข็งแล้วออกมาอุ่นก็อร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เสร็จก็เอาไปเข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะเอาแค่สามนาที รอบสามเสร็จแล้วค่ะ รอบสามนี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะคนๆให้แบบว่าไอมันออก อืม สุกนิ่มค่ะ อร่อยแล้ว เรียบร้อย แช่สิบห้านาทีแล้วก็ใส่ไมโครเวฟอีก สิบสามรอบรวม สิบสาม นาทีนะคะ ห้านาที ห้านาที แล้วก็สามนาที ไม่ได้ให้เยอะมาก เพราะว่า อีกแป๊บหนึ่งก็จะนอนแล้ว ตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ โอเค หั่นแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวหมูทอดรอบค่ำนะคะ จากข้าวเหนียวที่เราสั่งมา ข้าวเหนียวไทยที่ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ เม็ดเงาสวยเชียว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ